ปรายไม่ไว้วางใจ
ประท้วงอีกแล้วครับ
อภิปรายวกวนซ้ำซากอยู่ได้ตรวจสอบผมมั่งนี่ฮะเชื้อชาติอะผมเชื้อชาติอังกฤษผมสละมาแล้วครับ พูดจาซ้ำซากวกวนซ้ำซากอยู่ผมประท้วงนะข้อ61อ่ะใช้เวลาเกือบ10 นาทีนะพูดเรื่องสัญชาติอยู่อย่างเดียวอ่ะ คุณมีทีมกฎหมายอยู่ทำไมอ่ะ
นั่งลงครับนั่งลงครับ ประธานวินิจฉัยไปแล้วครับนั่งลงนะครับ ครับก็ท่านจตุพรจะข้ามเรื่องนี้แหละครับนั่งลงครับ นั่งลงแล้วครับนั่งเลยครับ นั่งเลยครับนั่งนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงท่านนายกท่านจะชี้แจงไงครับนั่งเลยครับ เชิญนั่งลงครับ
สัญชาติอังกฤษมันดุขนาดนี้ เกิดที่อังกฤษสัญชาติอังกฤษมันดุจริงๆผมเรียนกับท่านประธาน
ท่านผู้อภิปรายครับก็คงไม่ให้มาใช้ <laughs> วิธีแบบนี้แล้วนะครับ
เอาครับคือผม
เอา อภิปรายต่อ
คืออย่าขู่มากเดี๋ยวผมตกใจ
ครับอภิปรายต่อ
รู้แล้วว่าเกิดอังกฤษน่ากลัวนะครับ
เอาละครับ
ผม
นี่ฮะ
อืม
จังหวะที่บอกว่าตกใจเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะ ทำให้คุณประมวลเอมเปียที่ประท้วงเนี่ย ตามข่าวเนี่ยนะฮะ
อืม
บอกว่าโกรธมาก
ค่ะ
และถึงกับเพื่อนๆต้องพาออกไปสงบสติอารมณ์นอกห้องประชุม
บอกตกใจตัวที่เดินแถวๆสีลมอะไรเพื่อนๆเนี่ยพาไปแต่ว่าก่อนที่คุณประมวลเนี่ยจะแจกตัวนี้เนี่ยนะคะเขาบอกคุณสุชาติและน้ำเงินเนี่ยแจกควายมาก่อนก็คือกระบือมาก่อน
อ๋อคือฝั่งหนึ่งพูดขึ้นมาตอนที่คุณประมวลประท้วง
ไม่ได้เข้าไมค์หรอก
มอบควายอะไรอย่างนั้นเนี่ยนะพอถึงช่วงเวลาที่ตรงนี้คุณประมวลก็กลับไปบ้าง
ค่ะ ปี๊ดบ้างค่ะ
อะไรอย่างนั้นเหรอฮะ
ส่งกลับไปตัวไอ้ที่ว่านี้นะคะแล้วเพื่อนๆก็พาออกไปเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะเดือดกว่านี้ใช่ไหมคะ
อ๋อตัวอะไรล่ะน่ะ อ๋อนี่ฮะ นายกรัฐมนตรีครับท่านผู้ชมฮะนี่ต้องขออนุญาตนะฮะต้องไปดึงเทปก๊อปปี้มาจากของเรื่องเด่นเย็นนี้เมื่อวานนี้ที่นายกรัฐมนตรีตอบนะฮะฟังดูฮะบางช่วงบางตอน
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ตอบท่านตามตรงว่าถ้าถามว่าผมเคยไปทำเรื่องสละสัญชาติอังกฤษไหมผมยอมรับว่าผมไม่เคยไปทำเรื่องสละสัญชาติอังกฤษ แต่ถามว่า จะนับว่ามีสองสัญชาติหรือไม่อย่างไรเนี่ย ก็เป็นข้อกฎหมาย อยากให้ผมไปสละผมก็สละได้ครับ แต่ที่ท่านทำทั้งหมดวันนี้เรื่องสัญชาติอังกฤษไม่ใช่ว่าท่านห่วงเรื่องผลประโยชน์ประเทศไทยหรอกครับ ท่านต้องการอย่างเดียวว่าทำยังไงนายโรเบิร์ตอาร์มสเตอร์ดัม ลากเรื่อง ปัญหาในประเทศไทยเนี่ยไปขึ้นศาลโลก เท่านั้นเองแหละครับ
นายกรัฐมนตรีก็บอกเนี่ยนะว่าผมเกิดที่อังกฤษถือสัญชาติไทยตั้งใจทำงานเพื่อประเทศไทย ไม่คิดถือสัญชาติอื่นแล้วไปหาผลประโยชน์ในประเทศอื่น
ค่ะ
ไม่คิดขอลี้ภัยแล้วไปขอสัญชาติประเทศเขาเพื่อไปหาผลประโยชน์จากประเทศอื่นจะแลกกันเอาไหม ถ้าไม่มีผลประโยชน์ใดๆผมไม่มีปัญหาอยู่ในใจอยู่ในหัวในตัวผมผมสละได้ ไปถามนักวิชาการและกกต.เขาก็บอกไม่เป็นปัญหา ถ้าจะไล่ไปถือสัญชาติเดียวก็ยินดี ถ้าจะให้ผมสละสัญชาติอังกฤษผมก็สละได้ แต่คนของท่านที่ถือพาสปอร์ตหลายประเทศก็ต้องสละด้วยจะยอมไหม